สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ วันนี้ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะจ๊ะ คุณลูกค้า อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจ ไอ ดี ไลน์ เกษรขีดหนึ่งเก้าค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ Facebook เกษรม่วงมั่งมีค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืม ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์กันเข้ามานะคะ เป็นพระบ้านๆองค์ละ สองร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ คุณลูกค้า วันนี้นะคะ เรามีพระบ้านๆที่นำเสนอนะคะ เอามานะคะ เหรียญที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพระปิดตาเนื้อ เนื้อดินดำนะคะ หลังแบนนะคะ อันนี้ขอบขอบนะคะ คุณลูกค้า เนี่ยค่ะ นะคะ ก้นนะคะ คุณลูกค้า เนี่ยค่ะ พระปิดตานะคะ องค์ละ สองร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญที่สองนะคะ จะเป็นพระพิพระยาพิชัยนะคะ ดาบหักนะคะ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อเพชรอุตรดิตถ์ค่ะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อเพชรอุตรดิตถ์นะคะ ขอบนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ผ่านการใช้งานมานะคะ เป็นพระบ้านๆนะคะ เนี่ยค่ะ องค์ละ สองร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า เหรียญที่สามนะคะ จะเป็นหลวงพ่อทรัพย์ รูปหล่อหลวงพ่อทรัพย์นะคะ วัดปากแรดนะคะ เนี่ยค่ะ รุ่นทองเหลืองนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองเนาะ เนี่ยค่ะ นะคะ คุณลูกค้า เนี่ยนะคะ มียันก้นนะคะ หลวงพ่อทรัพย์ ปัก ปักแรดค่ะ นะคะ ดังนะคะ คุณลูกค้า สองร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญที่สี่จะเป็นหลวงตาละไม หลวงตาละไมนะคะ จะเป็นหลวงตาละไมค่ะ วัดอารัญญิก ปีสองห้าสามเจ็ดนะคะ คุณลูกค้า เนี่ยค่ะ ขอบนะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังค่ะ สองร้อย บาทนะคะ พร้อมส่งค่ะ หลวงตาละไมนะคะ ปีสองห้าสามเจ็ดนะคะ เหรียญที่ห้าจะเป็นพระร่วงนั่งเข่ากว้างนะคะ เนี่ยค่ะ ลพบุรีค่ะ นะคะ ลพบุรีเนี่ยค่ะ ขอบนะคะ พระร่วงนะคะสองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะคุณลูกค้า เหรียญที่หกนะคะจะเป็นสมเด็จเนื้อ ผงนะคะเป็นเนื้อผง เป็นพระบ้านๆนำมาฝากกันค่ะ นี่นะคะสมเด็จ นะคะขอบ ด้านหลังค่ะ นะคะสมเด็จ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะอย่าลืม อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าอย่าลืม ไอ ดี ไลน์ เกสรขีดหนึ่งเก้านะคะ แอดไลน์กันเข้ามาสอบถาม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า เฟซบุ๊ก เกสรม่วงมั่งมีนะคะเป็นพระบ้านๆสองร้อยบาทนะคะ เผื่อเก็บไว้สะสมกันนะคะคุณลูกค้าองค์ละสองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ